แค่มาส่องนมอ่ะมันก็สุดยอดแล้วทุกคนขยายได้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าระดับพักการ นะฮะนี่เลื่อนได้ด้วยเป็นไงอ่ะกดเข้าไปหนึ่งทีเป็นการยืนยันแล้วก็ออกไปดูซิ โอ้โหเป็นไงทุกคน เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Mheenoi Gamer กับเกม7บาป X-TASY กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่4แล้วนะใช่ไหมรู้สึกไม่ใช่สิคลิปที่5ดิคลิปนี้เพราะว่าคลิปที่4เป็นคลิปกาชา ก็มีหลายๆคนนะครับเห็นว่าอย่างเงี้ย inbox เข้ามาถามเหมือนกันนะว่าวิธีการเล่นเกมเนี้ยมาเล่นยังไงหรือว่าวิธีการอัพตัวละครเนี่ยพี่สอนหน่อย ก็มีบางคอมเมนต์เหมือนกันนะครับใต้คลิปที่4อ่ะก็มีถามกันเข้ามา วันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงระบบเกมแล้วก็เดี๋ยวจะไปดูวิธีการอัพตัวละครและกันว่าเกมเนี้ยมันมีวิธีอัพยังไงบ้างนะครับเพราะว่าวิธีแต่ละวิธีนี่คือมันหลากหลายเหลือเกินนะฮะเกมนี้
Okay.
เรารู้สึกจะไม่ค่อยมีคนทำด้วยใช่ไหมมีแค่บางช่องก็มีช่องช็อตตี้มั้งใช่ไหมที่ทำส่วนช่องอื่นไม่เห็นนะ <laughs> มีช่องผมนี่แหละนะครับก็เป็นช่องที่2นะทำเกมนี้ ถามว่าเกมนี้มันน่าเล่นขนาดไหน มันน่าเล่นจัดทุกคนดูแค่เนี่ยดูแค่ภาพก็รู้แล้วนะครับไม่ต้องอธิบายเยอะนะโอเคมาเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับเราก็ไปดูระบบเกมกันดีกว่าทุกคนในหน้า interface เลยนะครับเนี่ยหน้าแรกที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็ทางซ้ายเนี่ยก็เป็นอีเวนต์นะฮะอันนี้เป็นคล้ายๆกับ Hog Pass ของ7บาปอ่ะก็คือเป็นเหมือนกับ Season Pass อันบนเนี่ยเป็นอีเวนต์ถ้าเราหมุนครบ4ครั้งจะได้เพชร50เพชรฟรีๆอันนี้คือจะไม่รวมกับไอที่อยู่ในวงล้อนะเกมนี้แจกเพชรค่อนข้างเยอะนะครับต้องอวยนิดนึงคือแจกเพชรเยอะกว่า7บาปที่เป็น Netmarble ค่อนข้างเยอะมากๆแต่ว่าค่า cost ที่ใช้ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าแจกเยอะนะเกมเนี่ย เรามาดูเมนูข้างล่างกันบ้างนะครับมีทั้งหมดอยู่5เมนูตามนี้เลยนะครับเมนูแรกเนี่ยเป็นกิลด์อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดตอนไหนแต่ว่าถ้าสมัครใหม่เนี่ยคือยังไม่สามารถเข้ากิลด์ได้ต้องผ่านเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับแล้วก็มีการตีบอสด้วยนะครับเหมือนกับ Seven Knights เลยอันนี้เป็นตีบอสกิลด์นะ อันที่2เนี่ยเมนูที่2เป็น rune นะครับคิดง่ายๆก็คือเหมือนกับการใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครแต่ละ rune เนี่ยก็จะมีเซตตามนี้ด้วยนะครับข้างล่างนะอย่างอันนี้คือเพิ่มเลือดถ้าใส่ครบ4ชิ้นจะเพิ่มเลือดดูจาก option สีเขียวข้างล่างสุด นะครับอันนี้ใส่2ชิ้นอันนี้ใส่2นะครับแต่ละ option จะไม่เหมือนกันนะฮะ คนไหนที่อยากรู้ว่า option นี้ทำอะไรก็ไปแปลเอาแล้วกันเพราะว่ามันเยอะมากส่วนตัดเนี่ยก็คล้ายๆกับ Seven Knights หรือว่าเป็น7บาปเลยบวกเลือดบวกป้องกันบวกโจมตีนะครับแล้วก็แต่ละ op เนี่ยจะสุ่มด้วยไม่ใช่ว่ามัน fix นะ ซึ่งแต่ละ option หลักก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับไอ้ตรงเลขข้างบนอ่ะจะสุ่มเหมือนกันนะฮะ วิธีการอัพ rune เนี่ย มันจะใช้เงินในการอัพนี่เลยตามนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละ4เนี่ยมันจะบวกตัดด้วยใช่ไหมแต่ละ3นะครับบวกตัดเข้าไป1ตัด แล้วก็อัพได้สูงสุดจะอยู่ที่15นะฮะนี่ก็เป็นระบบ rune คร่าวๆนะ ส่วนไอ้วิธีหา rune เนี่ยหาจากไหนหาได้จาก dungeon ประจำวันนะครับหรือว่า dungeon ทั่วไปก็ได้มันจะมี drop อยู่ ผมแนะนำว่าถ้าจะใส่ rune แบบเอาแบบตัวละครแน่นๆเลยนะใส่ rune ที่3ดาวขึ้นไปจะดีกว่านะครับดีกว่า1ดาวแล้วก็2ดาวค่อนข้างเยอะ โอเคเมนูที่3เป็นอันนี้เป็นตัวละครและ มีทั้งหมดกี่เมนูเนี่ย2 4 6 8 เมนู ซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยมันก็จะไปดูในนี้ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมเลือกเป็นเบลเซบับแล้วกัน แต่ละเมนูเนี่ยมันจะอยู่ในเมนูข้างล่างนี้ก็มีเหมือนกันหรือว่าจะอยู่ในเมนูนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะ ก็คือเข้าได้หลายทางนั่นแหละ หน้าแรกนะครับเขาจะบอกถึงตัดของตัวละครทางซ้ายก็จะมีเลือดมีโจมตีมีป้องกันแล้วก็มี ulti ทั้ง4ตัดก็เป็น4ตัดหลักของตัวละครนะฮะ ส่วนอันล่างเลยลงมาเนี่ยอันนี้จะเป็นในส่วนของการปลดขีดจำกัดของตัวละครนะครับอันนี้ผมปลดไปที่แรง25แล้วซึ่งแต่ละการปลดขีดจำกัดเนี่ยมันก็จะปลดเพดานของเลเวลนะครับถ้าเดิมๆเนี่ยตัวละครจับได้แค่เลเวล60มันจะไม่มากกว่านั้นแต่ว่าถ้าปลดไอ้ตรงเนี้ยมันจะบวกมา1แต้มต่อ1 rank นะแล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ย ในแต่ละ rank จะเพิ่มในส่วนของตัดด้วยนะครับอย่างอันเนี้ยจะเพิ่ม HP 100นะครับเพิ่มโจมตี10แล้วก็เพิ่มป้องกัน10ก็จะเพิ่มบวกเข้าไปตาม rank ส่วนทางขวาเนี่ยเป็น skill และมีทั้งหมด4 skill อันนี้คือ ulti อันนี้คือ skill ปกตินะอันนี้รู้สึกจะเป็น skill ปกติอีก skill หนึ่งก็คือมี2 skill ไม่รวม ulti นะอันนี้เป็น passive แต่ว่าถ้าเราแบบได้ตัวละครมาใหม่ๆเลยไม่มีตัวละครซ้ำเลยคือไม่ได้ซ้ำเลยได้ตัวละครมาแบบตัวเดียวโดดๆเลยอะ ulti ของตัวละครนั้นจะไม่ปลดล็อกนะครับต้องได้อย่างน้อย2ตัวขึ้นไปถึงจะปลดล็อก ulti นะ ถามว่ามันยากไหมมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่อะนะต่อให้เราไม่ได้ตัวละครซ้ำเนี่ยมันก็ยังมีวิธีอัพวิธีอื่นก็คือสมุดอันนี้นะครับอย่างอันนี้คือเบลเซบับเนี่ยเป็นสมุดของปีศาจมันจะแบ่งเป็น2พวกก็คือพวกปีศาจแล้วก็พวกนางฟ้ามันก็ตามอนิเมะนะจะมีด้วยกันอยู่2เผ่านะครับ2พวกถ้าเป็นอีกน้องตัวหนึ่งเนี่ยจะใช้สมุดเป็นนี่นะครับเป็นนางฟ้านะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องได้ตัวซ้ำอ่ะพอแค่เก็บแต้มเอาสมุดหรือว่าเติมซื้อสมุดเนี่ยเราก็จะได้ ulti ของตัวละครนั้นมาแล้ว แล้วก็ถัดลงมาเลยอันนี้เป็นค่าความสัมพันธ์ของตัวละครละ เราก็อัพได้อันนี้เป็นของที่ชอบนะครับเราไม่มีนะแต่ว่าอันนี้คือแบบเป็น all เลยก็คือทั้งหมดกินได้หมดนะฮะนี่เพิ่มขึ้นมาอย่างละ100แต้มนะอันบนนะครับอันนี้เพิ่ม10แล้วก็อันนี้เพิ่ม10เหมือนกัน ใช่ไหม อันนี้เพิ่ม20อันนี้เพิ่ม10ประมาณนี้นะ แล้วก็แต่ละความสัมพันธ์เนี่ยมันจะปลดล็อกในส่วนของนี่ด้วยมันมีของรางวัลที่ได้ก็คือเพชรตามนี่เลยตามค่าความสัมพันธ์เลย แล้วก็จะมีแต้มด้วยเอาไปซื้อใน shop นะอันนี้ อันนี้เป็นตัดตัวละครนะครับถ้าหน้าหัวกะโหลกเนี่ยคือตัดตัวละครนะ ถือว่าทุกอย่างเนี่ยสำคัญหมดเลยทั้งการปลดขีดจำกัดของตัวละครก็จะเพิ่มตัดด้วยทั้งรูน ทั้งหัวใจก็จะเพิ่มตัดด้วยคือทุกอย่างของเกมเนี้ยเพิ่มตัดหมด เรามาดูเมนูข้างล่างกันบ้างเมนูที่2อันนี้เลยอันนี้เป็นหน้าต่างของอัพตัวละครละมีทั้งหมด4เมนูนะครับอันแรกก็คืออัพเลเวล วัตถุดิบในการอัพเนี่ยก็หาได้จากดันประจำวันนะครับ เมนูที่2อันนี้เป็นการปลดดาวและผมตันและเรียบร้อย6ดาวมาสูงสุดที่6ดาวนะเดี๋ยวผมจะหาตัวละครที่ยังไม่ปลดล็อกดาวแล้วกันเอาเป็นซาตานแล้วกันนะ มันจะใช้ไอเหรียญทองอันเนี้ยเป็นเหมือนก้อนสีทองทองเนี่ยผลึกทองเนี่ยอันนี้หาได้จากด่านประจำวันเหมือนกันนะครับแล้วก็ด่านทั่วไปเก็บยากเหมือนกันนะค่อนข้างยาก กว่าจะได้ 3,000 เนี่ยคือแบบแลกจากกิจกรรมแลกจากอะไรก็แล้วแต่กว่าจะครบแต่ก็ถ้าไม่รีบเนี่ยมันก็ชิวๆนะเก็บทุกวันก็ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็จะบวกตัดด้วยนี่นะครับคือถ้าเป็น5ดาวเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่50แต่ว่าถ้าเป็น6ดาวเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่60แล้วก็จะปลดเพดานขั้นของตัวละครขึ้นไปอีกนะฮะ เมนูที่3อันนี้ก็เป็นการปลดไอ้ที่ผมบอกไปแหละว่าปลดเพดานของเลเวลอ่ะ ก็ใช้ตามนี้เลยเอาตัวละครมาอัพก็ได้นะหรือว่าใช้ตัวละครพวกนี้อัพได้อันนี้เป็นวัตถุดิบเฉพาะทางครับ drop ได้จากด่านประจำวันทั่วไปนี่อัพได้อ่ะกด auto ไปเลยแล้วกันอัพให้ดูนะก็ปลดไป4นะครับนี่ไงเพดานเวลขึ้นไป4แล้วบวก4แล้วก็ได้ตัดตามนี้เลยเลือด400โจมตี40แล้วก็ป้องกัน40นี่เห็นไหมจะเพิ่มจาก50เป็น54แล้วเมนูที่4อันนี้ก็คืออัพ skill นะครับเลเวลสูงสุดจะอยู่ที่15ตามนี้เลย ส่วนเมนูที่2อันนี้เลยข้างบนนะอันนี้เป็นเหมือนกับการ exchange นะก็คือแลกเปลี่ยน skill นะครับสมมุติว่าตัวละครนั้นเนี่ยมีบวก3ก็คือผมปลดขีดจำกัดไป3แล้วได้มา3ตัวแล้วตัวนี้นะครับได้มาเยอะอยู่นะตัวซัมเมอร์ตัวเนี้ย ก็ปลดไป3ถ้าสมมติว่าผมเอามา exchange ตรงเนี้ยมันก็จะหักไป1สำหรับตัวของเบลเซบับเนี่ยคนไหนที่แบบอยากหา ulti แล้วก็เอ้ยตัวนี้มันออกเยอะเกินว่ะทุกคนแล้วอีกตัวหนึ่งไม่มี ulti ก็ใช้วิธีนี้ได้ก็คือการอัพไอตัวเนี้ยขึ้นไปก่อนเพื่อแบบโอนมาให้1แต้มเพื่อเอา ulti ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าค่า cost การอัพเนี่ยก็ไม่ใช่ฟรีๆนะ มันจะเสียไออันเนี้ยนะครับอันนี้ได้จาก ไม่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันได้จากอะไรนะส่วนอันที่2ก็คือใช้เพชร 2,000 เพชรถือว่าเยอะมากนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปอัพนะ แต่ว่าถ้ามันหาตัวละครนั้นไม่ได้จริงๆเนี่ยก็อัพซะนะครับเพราะว่ามันจะปลดล็อก ulti ไง เมนูที่3ก็เป็น rune และใส่ rune ทั้งหมด6ช่องแนะนำว่าให้ใส่4 op แล้วก็2 op เหมือนกับ7บาปนั่นแหละถ้าคิดไม่ออกก็คล้ายๆกับ7บาปอะที่ใส่อุปกรณ์4 op แล้วก็ใส่อุปกรณ์2 op โอเค นี่ก็เป็นระบบ rune นะ เมนูที่ 4 อันนี้ก็เป็น rune ของตัวละครและไม่ใช่ rune อุปกรณ์นะ ก็จะมีตามนี้ rune ของตัวละครเนี่ยก็ใส่ได้ทั้งหมด 6 ช่องเหมือนกัน แต่ว่า rune วิธีการหา rune อันเนี้ยมันจะหาได้จากกาชาเท่านั้นด้วย คือเปิดกาชาของตู้นั้นน่ะมันจะมีแบบบางกาชามันจะมีตู้อีเวนต์เข้ามาบวกกับไอ rune อันนี้แหละ อีกตู้หนึ่งเปิดแยก ซึ่งผมก็ยังไม่ครบนะ ขาดอันล่างก็คือช่องนี้นะครับ ช่องที่ 3 ซึ่งแต่ละ rune เนี่ยมันจะมี option ต่างกันด้วยนะ แล้วก็มีหลาย rank ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสีฟ้าน่าจะเป็นแบบเป็น rank ที่ต่ำกว่าสีเขียว เดี๋ยวผมเข้าไปนิดนึง อ๋อไม่ใช่สีฟ้าสูงกว่าสีเขียวนะครับ สีเขียวจะต่ำกว่า แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่สีเงินนะครับ หรือว่าสีขาวนะ วิธีการบวกไอตัว rune เนี่ย กดที่เมนูที่ 2 มันจะใช้ไอผงสีม่วงเนี่ยในการบวก ซึ่งผงสีม่วงเนี่ยจะหาได้จาก shop จะหาได้จากดันเหมือนกัน แต่ว่าหายากนะ แล้วก็ใช้เงินแพงด้วยนะครับในการอัพ มันจะตันอยู่ที่ 15 เหมือนกับ rune นะฮะ นี่เลยนะครับ ตันอยู่ที่ 15 นะนี่ ใช้เงินอยู่ที่ 600,000 นะครับต่อลูก อันนี้คือสีฟ้านะ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ย มันก็จะใช้เงินต่ำลงมาหน่อย รู้สึกจะอยู่ที่ 300,000 นะครับ 300,000 แล้วก็จะมีคนสงสัยว่าไอเซนเซอร์เนี้ยมันเอาออกได้หรือเปล่า ถ้าจะเอาออกได้เนี่ย ต้องไปเล่นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่อยู่ใน DMM นะครับ อันนั้นเอาออกได้ แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้นะ มันเซ็นเซอร์ไว้เป็นเวอร์ชั่นแบบธรรมดาไง นะครับ โอเค แล้วก็มาถึงเมนูที่ 5 อันแรกเลย อันนี้เป็นดันค่าความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับ ยิ่งเราปลดล็อกขีดจำกัดของค่าความสัมพันธ์ของตัวละครเนี้ย มันก็จะปลดล็อกในส่วนของดันนี้เพิ่มขึ้นเท่านั้น ส่วนของที่ drop ก็เป็นอาหารของตัวละครนั้นด้วย ที่แบบตัวนั้นชอบอะนะ อันที่ 2 อันนี้ก็เมนูเมื่อกี้แหละ เป็นการอัพค่าความสัมพันธ์ขึ้นไปนะครับ เมนูที่ 3 อันนี้เป็นประวัติและ จะมีทั้งแชร์ มีทั้งประวัติของตัวละครนั้นนะครับ แล้วก็มีเสียงนะครับนู่นนี่นะ ส่วนเมนูที่ 4 เนี่ย อันนี้คือทีเด็ด มันเปิดไม่ได้นะครับในเวอร์ชันเนี้ย ต้องเป็นเวอร์ชันของ DMM นะครับ อันนั้นเปิดได้ <laughs> ก็คือเป็นเวอร์ชัน20 บวกนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ 18 บวก ก็คือมันปลดล็อกไม่ได้นะ ส่วนเมนูทั้ง 8 เมนูเนี้ย ก็จะเหมือนกับไอเมนูเมื่อกี้แหละ จะมีแค่อันเนี้ย ก็คือใช้ย่อยตัวละครเพื่อหาไอโซอันนี้นะครับ โซสีทองเอาไปอัพดาวได้นะฮะ นี่เลยตามนี้นะ แล้วก็เมนูที่ 2 เป็นจัดทีมนะครับ formation ก็จัดได้ทั้งหมด 5 ตัว ส่วนวิธีการจัดทีมมันก็ตามอวยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเก่งกว่าตัวไหน มันก็เป็นตามความรู้สึกอะนะ ว่าตอนนั้นเนี่ย มันมีตัวละครเนี้ยแบบปลดขีดจำกัดไปที่เท่าไหร่แล้ว เอาตัวละครเก่งสุดในคลังเรานั่นแหละง่ายๆนะครับ ตัวไหนเก่งสุดในคลังเราเปิดได้เยอะสุดก็มาใส่ทีม แล้วก็เกมนี้เหมือนกับเกม7บาป ก็คือมันจะแบ่งตัวเฟสกับตัวปกติ ตั้งแต่น้องคนนี้ลงไปนะฮะ เป็นตัวปกติทั้งหมด ส่วนข้างบนเนี่ยอันนี้เป็นตัว phase นะฮะทั้ง 6 ตัวเป็นตัว phase ก็จะหาได้จากตู้ phase เท่านั้น แล้วก็ใช้สมุดไม่เหมือนกันด้วย ซึ่งตัวปกติเนี่ยจะใช้สมุดหน้าตาเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ5ดาวนะอันนี้นะฮะเป็นสมุดปกติ5ดาว หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะครับแต่ว่าถ้าตัว phase เนี่ยจะใช้2สมุดก็คือเป็นแสงกับมืด แล้วก็จะมีเมนูที่4ก็คืออันนี้เป็นเรียกว่าแคตตาล็อกละกัน แล้วก็พลังของบัญชีเรา ตอนนี้พลังของบัญชีผมอยู่ที่ 600,000 แล้วก็อยู่ rank 76 ด้วย มันสามารถเพิ่มได้นะเนี่ยกดเพิ่มตรงนี้แต่ว่านี้คือยังไม่เต็มหลอดไง ยิ่งเราเพิ่มมากเท่าไหร่เนี่ยตัวละครทั้งหมดของเราในคลังเนี่ยจะเพิ่มเลือดตามนี้เลย นะฮะเพิ่มเลือดเพิ่มป้องกันแล้วก็เพิ่มโจมตีตามนี้ เนี่ยอย่างที่บอกไปนะฮะว่าทุกอย่างสำคัญหมดทั้ง level ID ทั้งพลังบัญชี ทั้งแบบทุกอย่างอะ rune ตัวละคร rune อุปกรณ์ awake นู่นนี่นั่นปลดขีดจำกัดค่าความสัมพันธ์คือทุกอย่างอะสำคัญหมดเลยเกมเนี้ยยิ่งเราปลดล็อกมากเท่าไหร่ตัวละครเราก็จะเก่งขึ้นมากเท่านั้น เมนูที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับไอเมนูข้างในนะฮะเข้าได้2ทางนะ โอเคนะฮะนั่นก็คือระบบอัพตัวละครนะ เมนูที่4อันนี้เป็น Arena หรือว่า PVP จะแบ่งเป็นทั้งหมด3โหมด โหมดแรกอันนี้คือใช้ตัวละครอะไรก็ได้ลงไป นะครับนี่เลยนะตามนี้คือใช้ตัวละครอะไรก็ได้ลงไป4ดาว5ดาว3ดาวลงได้หมดโหมดที่2อันนี้จะใช้ได้แค่ตัวละคร4ดาวเท่านั้นตามนี้เลยนะครับตัวละคร4ดาวที่เราอัพขึ้นมาเนี่ยจะใช้ในโหมดนี้ แล้วก็เมนูที่3เนี่ยอันนี้คือ 3v3 แล้วก็จัดได้3ทีมก็รวมๆทั้งหมดจะใช้15ตัวนะครับถือว่าใช้เยอะนะเมนูนี้คนไหนที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นดีกว่า นะครับเมนูนี้มันใช้เยอะ แล้วก็จะมีคำถามว่า PP เกมนี้ตึงไหมต้องขอบอกเลยว่าตึงอยู่
ここを爆破したらどんな顔するんだ。
ค่อนข้างตึง ถ้าเราไม่บังคับเองเนี่ยคือตึงอยู่
今から楽しみよ。
นะฮะเพราะว่าตัวละครมันเป็นผู้เล่นแบบนานมาแล้วอ่ะแล้วมันตกลงมานะก็จะเจอกับเราไงเราก็ต้องแบบตั้งใจเล่นนิดนึงอะนะ
これに火薬を詰めて。
ครับอย่างนั้นสู้ไม่ได้ โอเคแล้วก็เมนูที่5เนี่ย อันนี้เป็น dungeon แล้ว นะครับจะมีด้วยกันอยู่4เมนูย่อยเมนูแรกอันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะฮะเป็น quest เนื้อเรื่อง เมนูที่2อันนี้เป็นดันประจำวันแล้ว ในแต่ละวันเนี่ยถ้าไม่รวมกับอีเวนต์นะมันจะลงได้ทั้งหมด3รอบนะครับต่อ4ดันเนี้ยแต่ผมลงไปหมดแล้วนะฮะอันนี้ drop ของอัพตัวละคร อันนี้ drop ผลึกสีทองนะครับเอาไปอัพดาวได้ อันนี้ก็อัพขีดจำกัดของตัวละครนะฮะ แล้วก็ดันที่4อันนี้เป็นเงินลงได้3รอบต่อดันนะ ส่วนดันที่5กับดันที่6เนี่ย อันนี้คล้ายๆกับหอคอยอ่ะถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือหอคอยใน Seven Knights อ่ะคล้ายๆกัน อันนี้ด้วยนะครับคล้ายๆกัน มีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ย4ชั้น ถัดลงมาเมนูที่3อันนี้ก็ที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือ dungeon ค่าความสัมพันธ์ นี่เลยนะฮะ แล้วก็เมนูที่4อันนี้เป็น dungeon event แล้วก็คือในตอนนี้จะมีอยู่2 dungeon นะครับใช้ตั๋วด้วยตั๋วนี้ก็ได้มาจากอีเวนต์นะเขาแจก นี่ก็ด้วยนะ วันหนึ่งเขาก็แจก 5 ตั๋วนะครับ อันนี้ก็ลงเนี่ยลงให้หมดเลย มันจะเอาของพวกนี้ไปแลกใน shop ได้ แลกสมุดได้ด้วยสมุดอัพไอตัวปกติอะที่เป็นไม่ใช่ตัว face นะ เป็นสมุดอัพ5ดาวปกติอะก็ได้มา1เล่มนะครับ ถ้าเก็บไอดาวนี้ครบนะ โอเค นั่นก็คือ dungeon คือระบบเกมนี้ถามว่าเยอะไหมเยอะอยู่ แต่มันก็เพลินๆดีอะนะ ก็มีให้อัพนู่นนี่นั่นหลากหลาย เยอะแยะไปหมดนะฮะ ก็เล่นเพลินดี ส่วนข้างบนเนี่ย อันนี้เป็นแบบแจกของแหละอันนี้ <laughs> นะฮะอันนี้ก็ตอนนี้มีอีเวนต์นี่อยู่ทำนู่นนี่นั่นครบ อันนี้อันแรกรู้สึกจะเป็นการ login นะ login 1วัน อันที่2เนี่ย อันนี้อัพตัวละครนะครับ อันที่3อันนี้น่าจะลงดันเนื้อเรื่องนะฮะ อันที่4 PP นะครับ อันที่5ไม่ใช่สิ อันที่5 PP อันที่4ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ผมไม่ได้แปลด้วยไง ส่วนอันที่6เนี่ย รู้สึกว่าต้องเล่นตามอีเวนต์นะอันนี้ แต่ผมก็บางอันก็ยังไม่เสร็จ ส่วนของรางวัลหลักที่ได้ ก็มาดูทางซ้ายเลย เป็นตั๋ว ไอตั๋วอันเนี้ยเป็นตั๋วของอีเวนต์ผมไม่รู้ว่ามันครบรอบเนื่องจากอะไรนะ เพราะว่าไม่ค่อยตามข่าวเกมนี้เท่าไหร่นะครับ ก็เล่นๆอย่างเดียวนะ <laughs> แค่มาส่องนมอ่ะมันก็สุดยอดแล้วทุกคน เนี่ยกาชาก็หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะรวมตัว face ทั้งหมด ผู้เล่นใหม่ที่เริ่มเล่นในเกมนี้นะครับ ก็แนะนำว่าช่วงเนี้ยรีบๆเปิดเลย เพราะว่าถ้ามันผ่านไปแล้วไม่รู้ว่ามันจะกลับเอามาให้เปิดตอนไหน คือมันรวมตัว face แบบทุกตัวที่มันแบบเบิ่มๆอ่ะนะ ส่วนนี้ก็เป็นกาชา rune นะครับ ทั้งหมด6ตัว7ตัวเนี่ย แนะนำเลยตู้นี้ ส่วนตั๋วเนี่ยหาได้จากไหน นอกจากใช้ 1,000 เพชรเปิดแล้ว ตั๋วเนี่ยก็หาได้จากอีเวนต์เมื่อกี้แหละ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่หาตั๋วเนี่ยได้ ก็คือเข้ามาที่เมนูนี้เลย แล้วก็ไปที่เมนูที่ 3 นี่เลยนะครับ ใช้ 4,500 เพชร ก็จะได้ตั๋ว 60 ใบ ได้ตั๋ว rune 60 ใบ แล้วก็ได้ตังค์อีก แล้วก็ได้เป็นผลึกสีม่วงเนี่ยเอาไปอัพ ในส่วนของ rune ตัวละครอีก 30,000 นะฮะ นี่เลย นี่ไง ก็จะได้ตามนี้นะฮะ แนะนำว่าเก็บเพชร อย่าเพิ่งเปิดนะ เก็บเพชรมาก่อน แล้วก็มาซื้ออันนี้ แล้วค่อยไปเปิด มันจะได้รอบฟรี 10 กว่ารอบอะนะครับ มาดู shop กันบ้างซิ shop มีอะไร มันจะมีให้เรากดฟรี1ครั้งทุกวัน จะได้เพชร10 เม็ด แล้วก็ซื้อได้ อันนี้แนะนำว่าคนไหนที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย แนะนำว่าซื้อทุกครั้งที่เข้ามา ถ้ามันรีเนี่ยคือซื้อทุกครั้ง3ครั้ง จะได้ stamina ทั้งหมด600มาลงดัน ส่วนนี้ก็เป็นอัพตัวละครซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับ 12,000 ถามว่ามันเยอะไหมก็แพงอยู่นะ ที่เหลือก็เติมเงินแล้วมีเติมเงินมีใช้เพชรซื้อ ได้เป็นตั๋วนี่มานะครับ ตั๋วม่วง ก็ใช้เปิดกาชานั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ตู้ยังไม่มีนะครับ เมนูถัดลงมาเลย อันนี้ อันนี้ก็เนี่ยแหละที่ผมบอกไปว่าให้อัพไอ้ส่วนค่าความสัมพันธ์น่ะมันจะได้แต้มตรงเนี้ย มาซื้อตามนี้ได้นะครับใช้เนี่ย 3,020 แต้ม จะได้สมุด แล้วก็ใช้ถึง 3,490 แต้มจะได้ตัวละคร2ตัวนี้ อันนี้เป็น2ตัวสายซับนะครับที่ถามว่าเก่งไหมเก่งมากนะฮะเจอใน PP นี่คือเอาไม่ลงเนี่ยน้องคนนี้ยังถึก ส่วนน้องคนนี้ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะแต่คนใช้เยอะเหมือนกันนะในเกมเนี้ยน้องคนเนี้ย ที่เหลือก็เป็นสมุดทั่วไปมีอัพ4ดาวมีอัพ5ดาว อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นสมุดอะไร ไม่รู้ใช้กับอะไรด้วย <laughs> น่าจะใช้พวกกับแบบตัวละครตัวเฟสอีกสายหนึ่งหรือเปล่า อ่ะเมนูถัดไป อันนี้เป็น Exchange แล้วซึ่งทุกอีเวนต์เนี่ยมันจะมารวมกันที่ตรงนี้แหละ นะครับทุกอีเวนต์นะเนี่ย แล้วก็เมนูข้างบนก็คือเติมเงิน นี่เลยนะครับ rate ตามนี้ โอเคนะครับระบบของเกมเนี่ยก็มีประมาณนี้แหละ ส่วนเรื่องของการเซฟรหัสเนี่ย ผมทำให้ดูไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ไหมเพราะว่าผมเซฟรหัสไปแล้วไง ผมไม่รู้ว่ามันจะโชว์ให้ทุกคนดูได้หรือเปล่านะ ลืมบอกเลย อีกอย่างหนึ่งการเปลี่ยนไอ้ตรงเนี้ยไอ้ข้างหน้าของเราเนี่ย เราสามารถมาเปลี่ยนได้ ก็คือเข้าไปที่ตัวละครใดตัวละครหนึ่ง อะอย่างผมอวยเจ๊คนเนี้ย ก็กดข้างบน ทางขวาเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับนี่กดเข้าไปหนึ่งทีนะฮะ ตัวเจ๊ก็จะไปอยู่ข้างหน้าเป็นไง <laughs> โอ้โหบอกเลยว่าแหลมแล้วก็ขยายได้ด้วยนะแต่ผมขยายให้ดู อ่ะเจ๊คนนี้นี่ขยายได้เนี่ย โอ้โหบอกเลยว่าระดับพักการ นะฮะนี่เลื่อนได้ด้วยเป็นไงอ่ะกดเข้าไปหนึ่งทีเป็นการยืนยันแล้วก็ออกไปดูซิ โอ้โหเป็นไงทุกคนระดับพักการผมบอกเลย โอเคคลิปในวันนี้ก็มาพูดถึงระบบเกมให้ดูให้ฟังกันแล้วกัน นะฮะเผื่อคนไหนที่อยากเล่นตามหรือว่าคนไหนที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าก็ได้แล้วไม่รู้ว่าระบบเนี้ย มันทำอะไรได้ก็คลิปนี้แหละนะครับนะฮะก็เป็นระบบคร่าวๆแล้วกันนะไม่ได้แบบพูดหมดเพราะว่า save ID เนี่ยรู้สึกจะทำให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าผมเซฟไปแล้วไงมันจะมีวิธีการทำอยู่มันจะแบบมีโชว์ขึ้นมานะให้เรากด ผมก็อธิบายไม่ถูก <laughs> นะฮะลองแปลเอาอะครับทุกคนมันจะมีขึ้นมาอยู่ให้เราเซฟ ID แต่ว่าเราต้องออกไปที่หน้าแรกนะ โอเคนะฮะคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือว่าชอบนมเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปไลน์นะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม